302ร้านทองเจนถิ่น2มีเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านทองเจนถิ่น2แจ้งลูกข่ายแจ้งลูกข่ายด้วยแจ้งลูกข่ายสายตรวจที่ว4สายตรวจที่ว4มีชายสองคน ลักษณะท้วมคนหนึ่งผอมคนหนึ่งใส่แว่นตาสีดำสวมแมสสีเขียวและสีดำ ขับขี่รถจอยอสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมุ่งหน้าไปทางหลบหนีไปทาง แยกโรงพยาบาลแพร่สายตรวจที่ว4ว4ตามแผนระงับเหตุด้วยสายตรวจว4ทุกแห่งว4ทุกแห่ง จะได้รับทราบ20 20รับทราบว25ที่หมาย ประตูชัยแจ้งลูกข่ายด้วยประตูชัยแจ้งลูกข่ายจราจรว4ชุดสืบสวนอว4ที่เกิดเหตุด้วยชุดสืบสวน28ทราบอาจจะลูกข่ายนะเพิ่มเติมรับแจ้งว่าได้เงินไปประมาณ100,000 บาทให้อว4เวลานี้ด้วยแล้วว4นครระมัดระวังด้วยสายตรวจเดี๋ยวอว4 620แยกเมืองแดงแจ้งประตูชัยประกาศในข่ายด้วย
ปกติเรา เป็นประตูล็อกอัตโนมัติแบบนี้นะครับ
ไม่ล็อกอัตโนมัติแต่ว่า สัญญาณแจ้งเหตุมีอัตโนมัติ
ครับ
แบบชนิดใช้กดเอา
ผมเห็นปุ่ม
ทำทองอยู่ที่แพร่เนี่ยจนอยู่อย่างนี้
ช่องไว้มันเสื้อแดง
พศ 60
เคยมีเหตุนะครับตั้งแต่อยู่มา
เคยมีตรงข้ามโรงพักเลยร้านทองดีแล้วผมก็เป็นคนแจ้งเบาะแส
ครับ
คือหมายความว่า อะไรนะแต่ก่อนเป็น ไอ้ร้านขายเครื่องเสียงเดี๋ยวนี้โทรทัศน์ กดกล้องวงจร ดู
ทราบแจ้งภัยรับแจ้งว่า
ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเป็น
ก็ไอ้ขนาดคนละครึ่งให้ผมไปสมัครผมยังทำไม่ได้เลย ประมาณ
คนร้ายมีอาวุธปืนนะครับ
มีอาวุธปืน
สีผิวเห็นชัดไหม
สีผิวเห็นไม่ค่อยชัดใส่แว่นตา
แจ้งลูกข่ายใช้ความระมัดระวัง
ใส่หมวกปิดบังใบหน้าหมวก
มีอาวุธปืนทั้งหมดมีอะไร
มีเงินสด100,000
ให้วสีความระมัดระวังด้วย
ทองได้ไหมครับ
ทองไม่ได้
ได้แค่เงินนะ
ได้แค่เงิน
ลูกข่าย รับแจ้งมุ่งหน้าไปเส้นทาง
กลุ่มเดียวกันขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วโดดขึ้นตรงนี้
คือ
หนีไป
คนหนึ่ง
จอดอยู่เนี่ยสุ่มอยู่นี่ด้านข้างนี้
เข้ามาคนหนึ่ง
คนหนึ่ง คนหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์แบบผู้หญิง มันจะสีดำ
สีดำ
ซื้อทองอยู่
มีลูกค้ามาซื้อทองอยู่
คืออยู่คนหนึ่ง
เป็นผู้สูงวัย
มันก็เอาจนได้นะเนี่ย ได้ละ อ่ะตำรวจไปไหนหมดละ อ้าวตำรวจไปไหนล่ะ อ้าวไม่ดูที่กล้อง
ค่ะเถ้าแก่คะตอนที่คนร้ายเข้ามา ปล้นที่ร้านทองนี้ช่วงเวลานั้นกี่โมงคะ
ประมาณ 14 นาฬิกา กว่าเนี่ย
14 24 นาฬิกากว่าคือบ่าย 2 โมงกว่านี่นะคะ
บ่าย 2 โมงกว่า
แล้วเถ้าแก่ เอะใจไหมฮะว่าจะเป็นคนร้าย
ก็ไม่เอะใจจะเข้ามาเร็วออกเร็วอ่ะ
คิดว่าเป็นลูกค้ามาซื้อทองนะฮะ แล้วเขาพูดคุยอะไรมั้งคะ
เขา ออกมาก็บอกว่า เอาเงินมา เอาเงินมา
ค่ะแล้วเถ้าแก่ให้เงินไปไหมคะ
ให้ไป100,000
100,000นะฮะแต่ทองนะฮะทองได้ไปไหมคะ
ทองไม่ได้เอาครับ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะ
เหตุการณ์ในนี้อย่างนี้ผมไม่เคยเจอครับ
เพิ่งเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ครับ
รู้สึกไงมั่งฮะ
อ๋อรู้สึก ตื่นเต้นวะ <laughs> กลัว ตื่นเต้นกลัว
กลัวนะฮะ
ฮะ
ค่ะแต่ก็แจ้งความแจ้งตำรวจแล้วมาเร็วไหมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้สึกว่ามา ถือว่าเร็วใช้ได้
ค่ะ จะ ช่วยบอกไปยังร้านทองอื่นๆได้ยังไงมั่งไหมคะ
ก็ ช่วยกันบอกว่าร้านทองเราก็คงจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางทีมีการซ้อมแผนอะไรบ้าง มีการเผชิญเหตุความ ขึ้นมาจะได้การติดตามคนร้ายได้รวดเร็วขึ้น
ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจยิ่งฝืดเฟืองอยู่ค่ะ
ไม่ดีครับ คนจนมันเยอะ